สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกคน ผมนกจากอีฟิน สำหรับสายซิ่งนะครับ ถูกใจแน่นอน เพราะวันนี้ผมจะสอนในส่วนของสูตรสแกนหาหุ้นขาขึ้นตามกราฟเทคนิคนะครับ สูตรสแกนไปที่ในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับ เลือกที่สแกน เลือกที่ลูกค้าที่สมัครสมาชิก แล้วเลือกที่สายหาหุ้นเทคนิคนะครับ ซึ่งการใช้สูตรสแกนนี้จะต้องเป็นสมาชิกนะครับระดับ Starter ที่รองรับในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับ หรือระดับ plus ขึ้นไปถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้ตัวคอนเซปต์ของสายหาหุ้นขาขึ้นตามกราฟเทคนิคก็คือเป็นแนวคิดของการเก็งกำไรนะครับ รับความเสี่ยงได้สูง เป็นการวิเคราะห์สัญญาณตามกราฟเทคนิคและ indicator คลิกที่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือด้วยเงื่อนไข ห้า ข้อตรงนี้นะครับ เป็น low low value high high value เส้นค่าเฉลี่ยรวมถึงปริมาณการซื้อขายด้วยนะครับ อ่า ซื้อขายสะสม จะสังเกตว่าไม่มีในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเลยนะครับ เน้นเก็งกำไรตามกราฟเทคนิคเพียว ซึ่งจะมีความเสี่ยงสูงกว่า เป็นสายหาหุ้นทำกำไรในตลาดขาขึ้นที่รองรับ อ่า ในส่วนของเงื่อนไขปัจจัยพื้นฐานด้วย แต่ข้อดีของสายหาหุ้นขาขึ้นตามกราฟเทคนิคคือ ถ้าเราได้หุ้นที่ขึ้นแรงนะครับ จะสามารถ cover ในส่วนของการขาดทุนได้ เพราะว่าตัวไหนที่ขาดทุนเราก็ทำการตัดขาดทุนได้เร็วตามเงื่อนไขที่โปรแกรมกำหนด มาดูในส่วนของอัตราผลตอบแทนเนี่ยเฉลี่ยต่อหุ้นเนี่ย ถ้าเรายังไม่ขายหุ้นที่ติดสแกนตอนนี้เป็นบวก ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงนะครับ เทียบกับตลาดที่เป็นขาลงในช่วงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถดูได้ว่า หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือนเป็นอย่างไร ซ่อนที่รายละเอียดเพิ่มเติม ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราดูในส่วนของหุ้นที่ติดสแกน วันนี้เกิดสัญญาณซื้อวันแรกนะครับ คือหุ้น เอ็ม บี เค เกิดสัญญาณซื้อตอนบ่ายสองนะครับ ที่สัญญาณซื้อราคา สิบเก้าจุดแปดศูนย์ สถานะมีแรงซื้อแบบนี้ เรามาดูในส่วนของกำไรขาดทุนเนี่ย ถ้ายังไม่ขายนะครับ คือลบ สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามาคลิกในส่วนของชื่อหุ้นนะครับ ไปดูในส่วนของกราฟเทคนิค พฤติกรรมของ อ่า เอ็ม บี เค เนี่ย มีการยกจุดต่ำสุดสูงขึ้นนะครับ แสดงว่าตอนนี้กราฟ เอ็ม บี เค เป็นขาขึ้น ถ้าเราไปดูในส่วนของ Stock Analysis เพิ่มเติมเนี่ย บังเอิญว่า เอ็ม บี เค เนี่ยเป็นหุ้นที่ถูกตัว ก็คืองบการเงินดี ราคาเหมาะสม แต่เกิดผิดเวลา ซึ่งผมบอกนิดนึงว่าเงื่อนไขของสูตรสแกน สายหาหุ้นตามกราฟเทคนิคกับในส่วนของการแปลผลของ Stock Analysis มีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ให้เราอ้างอิงตามสูตรสแกนของสถานะตรงนี้ ถ้ามีแรงซื้อก็ให้ซื้อหุ้นนะครับตามสูตรสแกน ถ้ามีแรงขายก็ให้ขายตามสูตรสแกนของเรานั่นเอง หลักการใช้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือมีแรงซื้อก็คือซื้อนะครับ ถ้าถือรอก็ให้ถือรอเอาไว้ รอมีแรงขายก็จะมีแจ้งเตือนนั่นเอง อ่า ทำตามระบบ ก็สังเกตว่าคนที่เป็นสายซิ่งก็สามารถหาหุ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาสูตรสแกนสายหาหุ้นตามกราฟเทคนิคก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาลองใช้ตัว TRADEMAN กันนะครับ เพื่อให้นักลงทุนประหยัดเวลาเพื่อเรื่องที่สำคัญกว่าในชีวิตครับ